กับสบายดีเนาะพี่น้องสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของดำเมืองชนเนาะพี่น้อง คลิปนี้บ่ดำบางๆเนาะพี่น้องมื้อนี้คือ หลังจากที่ได้น้ำเข้า บ่มพื้นเฮือนบ่ดำแล้วเนาะก็คือตอนนี้รอท่าให้น้ำลงเนาะและมื้อนี้ว่างและสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งห้วยเนาะคือบ่ได้ลง ห้วยนี่ด้นเติบแล้วแต่ปีกายนี่เนาะ <laughs> จนเฒ่า ปีนี้นี่ครั้งแรกสิลงไปเลาะห้วยพี่น้องเดี๋ยวต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าสิเอาหยังไปใส่เนาะนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวต้องเตรียม ไม้นี่ก่อนเนาะ คันขาดตัวนี้บ่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวต้องเฮ็ดกระทันหันเลย เพราะว่าบ่คิดว่าสิได้ไปเนาะพี่น้องมื้อนี้ ลูกก็บ่สบายตอนนี้ดีดอยบ่ค่อยสบาย แล้วก็เลยไปไสบ่ได้ คือเป็น2วันแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นไอเนาะเป็นไอไข่คอแดงพี่น้องช่วงนี้ หลายคนก็เป็นเนาะเด็กน้อยเขตนี้มันเป็นหลาย พาไปซักยาแล้วอัน3เข็มเนาะพี่น้อง แต่ว่ายัง มามื้อทมิตนะแม่นบ่ได้เทิงไข้แต่ว่า มามื้อนี้เนาะตอนนี้แม่น เริ่มเทิงไข้แล้ว สงสัยฤทธิ์ยาเริ่มหมด เดี๋ยวเราก็ไปใส่เสือกเนาะพี่น้องใส่เสือกแล้วก็ผูกเบ็ดใส่ น่าจะโอเคแล้วเนาะคันซั่น ประมาณ2เมตร นี่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นสายเบ็ดเนาะสายเสือกยางธรรมดาเฮานี่แหละเนาะเอามาเฮ็ดนะ สายเสือกเปียกจาก ตอนนั้นใส่ไปก่อเฮือนเด้พี่น้องตะกี้ก่อเฮือนแล้วมาใส่ประโยชน์ ทำมาหากินต่อ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหยักเบ็ดนี่เนาะเบ็ดก็เป็นเบ็ดน้อยๆเนาะพี่น้อง เป็นเบอร์20แต่ว่ารู้สึกว่ายังใหญ่ๆอยู่ส่ำนี้นะ นี่ เพราะว่าปลาบ้านเฮาเนาะมีแต่ปลาน้อยๆพี่น้อง คันถ้าว่ามีปลาใหญ่ก็สิเอาเบ็ดที่อ้ายลิเคนให้เนาะไปใส่ แต่ว่าเบ็ดนั้นน่าจะได้ใส่เฉพาะแต่น้ำเซ หรือว่าน้ำแม่น้ำใหญ่ๆเนาะที่ว่ามีปลาใหญ่ คืออันแถวเฮานี่จะ <laughs> ใส่บ่ได้ นอกจากว่าปลาขอเนาะแต่ว่าปลาขอมันก็ยังบ่ค่อยมีช่วงนี้ แกะบ่ได้ต้องได้ตัดนะ ใส่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเพราะว่า ใส่ไว้เพื่อเวลาปลาดึงเนาะปลาดึงแล้วเราจะ ปอมตัวนี้จะจมเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนใส่พี่น้องมันจังสิรู้เนาะ นี่พี่น้องหลายๆคนก็อาจสิเคยใส่เนาะเวทชิดเนาะ ตอนนี้สิไปลองเบิ่งพี่น้องบ่ได้ใส่ด้นแล้วเนาะ บ่ค่อยมีเวลาไปเนาะเฮ็ดแต่เฮือนช่วงนี้ <laughs> กลัวสิแล้วพี่น้องเอ้ย เทพื้นแล้วนี่ก็ต้องได้หยุดแล้วเนาะบัดนี้ นี่ จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง พอป้าช่วงนี้ มันหิวเนาะนี่พี่น้อง ตัวใหญ่นะ คุดบัวลายตัวไปได้หรอกเนาะเพราะว่าเบ็ดลางเดียว ถ้าใส่ข้าวกะเพรา โอ้ตัวใหญ่โพด เอาแต่ตัวบ่ใหญ่ไปได้เนาะ น้อยๆเนาะพี่น้องตัวแข็งๆน้อยๆนี่นะดำๆเนาะแล้วก็นั่นใต้เนาะเวลาเราไปเสียบเบ็ด นี่เนาะพี่น้องพร้อมเลยเนาะบัดนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะบัดนี้ เขากำลังขึ้นงามเนาะพี่น้อง ตัวแถวนี้นี่ เป็ดเห็ดมันหลาย ก็เลยว่าใต้น้ำแหน่เนาะเป็นวางเป็นวาง เป็ดลายช่วงนี้เพราะว่ามัน อยู่แถว แถวแค่เที่ยงพี่น้องมันไก่เที่ยงเนาะ มันไก่เที่ยงแหละเป็ด ลงมาดุ เดี๋ยวไปลุยกันพี่น้อง ว่าสิ พาพี่น้องไปลง ว่างที่ เคยใส่ตลอดเนาะ แต่ก่อนเนาะปลามัน มีตลอดกับบ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่า พอได้อยู่ได้กิน <coughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าสิพาลงตัวมัน ที่ว่า มันเคยได้เนาะ ช่วงนี้ก็ พอดีแรงๆพี่น้องตะเวนยังสูงเนาะ4 โมง 4 โมงแรงนี่แหละ โอ้หญ้าดกเลยแท้นี่ หญ้าดกไว้นะพี่น้องตามขนาดปีนี้เพราะว่า ฝนตกแต่หัวปีเนาะ ฝนตกแต่หัวปีแล้วหญ้ามันเขียวแต่ต้นปีพุ่นเนาะ อันนี้หน้าเขาเจ้าหวานเนาะแล้วมัน บ่ค่อยงามปานใด อันนี้หน้าเฮาตัวดำเนาะ บ่ฮู้ว่า ป้าสิกินเบ็ดหรือบ่เนาะ ต้องลอดหัวลอดขางมาหลายด่านขนาด โอ้น้ำลายพี่น้อง น้ำลาย บ่ฮู้ว่าเบ็ดมันสิไหลบ่เนาะน้ำบ่จึงเด้อ น่าจะหาใส่วาง แถวๆที่มันน้ำมันหวานเนาะเป็นวัง โอ้พุ่นเนาะต้องไปลงทาง ตะพังบ่สั้นเนาะ ทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดหัวแม่นหมดเลย ยากเนาะพี่น้องหาอยู่หากินคุมื้อนี้มันก็ บ่คือแต่ก่อน เขาเจ้าบ่ค่อยอันน่ะเฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวก็ได้ทางไปทางมากันเนาะ คือเดี๋ยวนี้น่ะเป็นของไผของมันหมดแล้วเนาะเป็นเขตเป็นแดนหมดดินดอนก็ได้เขาเจ้าเฮ็ดหัวแม่นเบิด ทุกบ่อนเลย สิลงห้วยก็ยากเลยเดี๋ยวต่อไปก็ห้วยถึงหน้าไผก็เป็นของผู้นั้นแล้วเนาะ ทวงบ่อนหากินกันแหละต่อไปก็ นี่พี่น้องเดี๋ยวสิพาลงวัง บอนเคยมาใส่ตลอดเนาะกับน้าบ่าวเนาะ นี่ก็ บ่แม่นเขาเจ้าเพียดหัวแม่นบ่นี่ บ่ได้มาโดนแล้วโอ้วังนี่น้ำจึงอยู่เนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีปลาหรือบ่เดี๋ยวลงไป ลองกันเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดตะพังห้วย โอ้ ถือบ่ถือมาลองกันเนาะ นี่พี่น้องนี่ว่างน้ำเนาะ ใส่เอาปลาเค็งหน่อยเนาะน้ำไหลอยู่แต่ว่าไหลบ่แห้งบ่ได้พอดี ย้อนเบ็ดขัดเนาะ เดี๋ยวสิลองเนาะ เดี๋ยวจะย้ายลองมาเนาะแล้วก็ เอา ถ้อยอันนี้ยับขึ้นอีกลองมา ให้มันลงเลิกๆเนาะ เพราะว่า คิดว่าป้าน่าจะอยู่เลิกแล้วมันบ่เห็นเหยื่อเนาะ แล้วมันบ่กินเบ็ด ปกติเฮาลงแบบนี้มันจะดึงแล้วเนาะคันถ้ามีปลา แต่ว่าอันนี้สงสัยจะบ่มี <laughs> เพอฝนตกแน่เนาะเมื่อคืนนี้ น้ำมันก็ไหล เมื่อคืนฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ตื่นมาน้ำเต็มเลยเพราะว่ามันบ่ได้ตกหลายมื้อแล้วเนาะหากก็มาตกนี่ ฝนบ่ได้ตกเกือบเป็น 2-3 อาทิตย์แล้วเนาะ หากก็มาตกแห้งนี่ เดี๋ยวย้ายมาทางเงาใหม่เนาะพี่น้องมัน อยู่ตามเครือคักๆแต่ว่าเริ่มผุพังไว้หมดแล้วเนาะเครือหากไหมเนาะ หากกกขะยอมเนาะพี่น้อง แต่เก่านะงามงามแต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มเปื่อยเริ่มอันนั้นไปนำแล้วเนาะ เพราะว่ามันหลายปีแล้วเนาะ นี่แหล้วเนาะพี่น้องความเปลี่ยนไปเนาะของ ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะมันบ่คือเก่าแหละปกติเฮามาแบบนี้ น่าจะได้เป็น 3-4 โต๊ะแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้จุ่มลงไปกันแล้วปลาก็บ่มีแล้วบัดนี้ <laughs> บ่ค่อยได้คือแต่เก่าแหละ คือแต่ก่อนเนาะจับเบ็ดคันเดียวนี่นะไปหากินตาม แคมห้วยตาม หนองเนาะก็พอได้แหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้โอ้ เอาแห่มาก็ยังสิบ่ได้แหละคันแบบนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะย้ายไปวังอื่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวยับขึ้นไปทางวังหินเนาะทางเทิงที่บอน เคยตรงปะเนาะ โอ้ งาใหม่นี่ บ่ได้เหยียบด้นจักสิเป็นจั่งใดเนาะ จะว่าดอกมันก็บ่จัก เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง จนกว่าสิได้พุ่นแหล้วเนาะได้หรือบ่ได้ก็ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน คันถ้าว่าบ่ได้ก็เมื่อใส่อยู่น้องลองเบิ่งเนาะ เป็นน้ำเบ็ดบ่มานเนาะ เนาะพี่น้องในหลุมตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเพิ่นตอดอยู่ตรงใดนี่เนาะเดี๋ยวตอดเลยพี่น้อง ย้อนลงไปแล้วตอดเลย น่าจะปลาหน่อย ปลากระเดิดหน่อยเนาะ จะได้ข้ามนี่เนาะไป บ่ฮู้สิข้ามได้หรือบ่พี่น้อง เลิกก็บ่ฮู้ โอ้เป็นโหนหิน ถ้าเจ้าตั้นน้ำนั่นเนาะ ข้ามยาก จะมาใส่แถวห่มนี่ลองมาเนาะ คิดว่าน่าจะมีป่าแค่นี้ เพราะมันเป็น ตาดหินเนาะอยู่หลุม ตาดหินแล้ว แล้วจะมาเป็นน้องวางนี่เนาะวางกลางแล้วทั้งๆจะเป็นตาดหินนำไหลอีกเนาะ เคยมาตึกตอนนั้นเนาะได้ปลาขอพี่น้องว่างตัวนี้แล้วเนาะ นำไหลแบบนี้แหละ ใส่เบ็ดบ่ถือกะหาลินน้ำแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ลงน้ำเย็นๆก่อนกลับเนาะกลับเมื่อก็สิเมื่อใส่อยู่น้องหมดเลยเนาะพี่น้องพอได้กินแรงเนาะเดี๋ยวสิไปสิทธิ์เอาปลา ปากเนาะหรือว่าปลานิ่นเนาะไปปิ้งให้พี่จอยกับนิสาเนาะพอลงหวยมันบ่ได้หวังสิเอาปลาเก้งหน่อยมาแกล้งใส่ข้าวแยงกับคักเนาะแต่ว่ามันบ่ถือพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวเมื่อใส่อยู่น้องเอาก็ได้เนาะ ก่อนอื่นเมื่อก็ต้อง ลงริมน้ำก่อนเนาะ น้ำเย็นๆก่อน เดี๋ยวจะใหญ่ไปเนาะพี่น้อง เหมือนเนาะเพราะว่าหินอันนี้มันเป็นอะไร เป็น น้ำไหลมันไหลเนาะไหลตลอดเลยแล้วมันเป็นขี้เถ้าแล้วมันเหมือน มาลินแต่ยังหน่อยแม่นขึ้นจาก ดำหน้าโลกาแล้วก็จะ <laughs> ประหลาดเลยพี่น้อง ขึ้นจากดำหน้าโลกาแล้วก็มาเล่นน้ำเนาะ มาอาบน้ำอยู่นี่เนาะกับหมูเนาะตะกี้แล้วก็เอาดินแถวนี้เนาะ พวกเอาดินดากดินเหนียวแถวนี้มาปั่นหุบงัวหุบขั้วเนาะพี่น้องหรือว่าปั่นผ้าปั่นนะเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิโตใหญ่ตัวน้อยส่ำใด ดึงแล้วอยู่ ไป ผู้ชายได้ยินเสียงปากแล้วไป ดึงเลยพี่น้อง สงสัยจะเป็นปลาหน่อยเนาะ ดึงตัวบ่กิน บ่ดึงต่อเนื่องเลย กำลังตอดนะพี่น้อง โอ้พี่น้องเซียนหรือบ่เนาะปอมมันอยู่ใกล้ เธอดึงบาดเดียวแล้วก็ปะเนาะ กบบ่ ดึงแล้วเนาะพี่น้องแต่บ่ฮู้สิอยู่หรือบ่ พุ่นปอมเนาะบ่ฮู้ว่า อยู่ไกลหรือบ่ฮู้สิหรือบ่นี่นะ เกาะใหม่ว่าจากว่าแต่ว่าตึกปะ หามันดึงเนาะพี่น้องได้นี่ แต่ว่า แน่นเลยบัดนี้ คายังวะ เอ้า <laughs> เกาะเลยบัดนี้ มันได้ดึงไปเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง สงสัยสิเกาะใหม่สงสัยหลุดไปแล้วนี่ เหลือแต่เบ็ดบ่จัก โอ้ เกาะใหม่เนาะพี่น้อง เกาะใหม่ ยังบ่เห็นตัวปลาอยู่เนาะ มีปลาอยู่บ่นี่ โอ้นี่เนาะพี่น้อง ติดมา เกาะสลัมใหม่เนาะ ตึกปลาปากพี่น้อง ตัวแรกเนาะ <laughs> ตึกจนหอมน้องแล้วเพื่อสิได้เนี่ยนะ ตัวบ่ใหญ่ไปเลย สิเอาอยู่บ่เนาะพี่น้อง <laughs> ก็ต้องได้เอาแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าต้องได้ไปปิ้งให้ ดีดอยกับนิชาเนาะ ป้อนข้าวแลง เดี๋ยวจะเอาแฮตึกเอาอีกเนาะ <laughs> ส่วนเบ็ดนี่มื้อนี้ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง มันคันถาใส่ต่อไปกันน่าสิเพื่อสิได้ตัวหนึ่งก็คือเห็นแล้วเนาะพี่น้องเลาะแต่ห้วยจนหอดน้องนี่นะ นี่ตัวซำนี้ ตัวบ่ใหญ่เนาะเดี๋ยวจะเอาแฮตึกเอาลองเบิ่งบ่ฮู้สิได้หรือบ่เนาะพี่น้องสงสัยเป็นน้ำมือวะเนาะมื้อนี้ เป็นน้ำมันขึมฝนเนาะฝนยังสิตกแหละสงสัยปลาบ่กินเบ็ดเนาะคันถามันแดดมันน่าจะกินเดี๋ยวมื้อใดที่ว่ามันแดดๆแล้วสิมาอัปเดตหรือว่ามา บ่แม่นอัปเดตเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดมันแดดแหละสิมา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีเนาะว่า มันสิได้หรือบ่เนาะส่วนมื้อนี้ก็สิขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเนาะก็ฝากพี่น้องเนาะติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่ดำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง